สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหวานเย็นนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่งาน Thailand Mini Soccer 2024 เป็นงานบอลของเด็กไคโร 1 ปีมี 1 ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 20 แล้วนะครับ สำหรับงานนี้นะครับจัดขึ้น 10 วันด้วยกัน แล้วก็ภายในงานก็มีการแข่งขันฟุตบอลนี่ครับ ฟุตบอล นี่ครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว แล้วก็นี่ถ้วยรางวัลเรา 2 3 4 แล้วก็ภายในงานก็มีร้านค้า ดูได้
ไปกันต่อ
มีคนบอกนะอับดุลชารีฟ วิงนะกัปตันลีไดมอนด์นะ FC กัปตันลีไดมอนด์
ชัดเลย
ที่ทางด้านหมายเลข7ทันไม่ไหวไม่ทัน ทันแล้วที่ลีเลี้ยงลุยมา
ในงานมีของขาย 30 กว่าร้าน
ไปกันต่อ
มานั่งกินข้าวกัน
ไปกันต่อ
นี่คือถ้วยรางวัลสำหรับงานบอลปีนี้
ไปกันต่อ
ในงานมีไลฟ์สดในทุกๆคู่
ไปกันต่อ
เชียบ เพิ่มอรรถรสในการดูบอลด้วยกับเสียงพากย์อันหล่อเหลา
ไปกันต่อ
งานบอล 10 วันด้วยกับทีมงานสมาคม
ไปกันต่อ เมื่อกี้รั่วอยู่
วัดความดันตรวจเบาหวานเช็คหมู่เลือด
ไปกันต่อ
เชียบ